สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้าฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์สองเพลา แม่ แรงยังกับพลังช้างครับ รับจ้าง ไถนาพี่น้อง สองร้อยห้าสิบบาท พันเจ็ด หกหกหนึ่งศูนย์ตัวนี้แท้นะครับ ไม่ใช่สติ๊กเกอร์หลอก โอ้ สุโขยครับสุโขย กลับหลังหัน เดี๋ยวแกจะต้องเก็บขอบอีก รอมากครับคันนี้ถือว่า อายุเยอะนะ ซื้อเก่านอกมาก็ เอ้า ต้องเจอกับชาติเจริญทรัพย์นะครับ ฟังเสียงท่อพี่น้อง มาเลยลูกพี่ หกหกหนึ่งศูนย์ ชาติเจริญทรัพย์นั้นเหงื่อแตก ท่วมตัวเลยน้อง ฟัดกระฟอร์ดครับ ของเขาแรงจริง นา นาประมาณสี่ไร่ครับวิ่งนี้ เฮ้ย ไม่เกินห้าทีจบครับ เอา ลึกจัดพี่น้อง สองเพลาจะแรงดีครับ ขับเคลื่อนโฟวิน เริ่มช้าลง เพราะว่า แบตเตอรี่ชาติเจริญทรัพย์นั้น เริ่มหมดครับ กลับหลังหันลูกพี่ อ่ะเดี๋ยวผมวิ่ง ตามหลังหน่อย ดูผานบ้างครับ พันเจ็ด ถือว่าเร็วครับ อันนี้เขาหว่านข้าวแล้วพี่น้อง เขาไถรอบแรกแล้ว รอบแรกเขาสองร้อยห้าสิบ ไถกลบอีกสองร้อยห้าสิบ เสร็จครับ เป็นห้าร้อยแล้วก็ ตีโรตารี่อีกสองร้อยห้าสิบ โอ้ ฝุ่น ฝุ่นฝุ่นตลบแล้วครับช่วงนี้ โอ้ จะเห็นได้ว่าฟาง ใบหญ้า ที่ตีกลับออกมาเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับ เหงื่อเข้าตาพี่น้อง ผมทำวิดีโอชุดนี้สองสองคลิปนะครับ เอา ไปแล้วครับ จัดจ้านในย่านนี้ คนขับน่าจะกินค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่าคอม ไร่ละ ไม่แน่ใจยี่สิบหรือเปล่า ถ้าจะได้ยี่สิบแล้วก็ขับขับอีก ขับอีกยี่สิบ ก็เป็นเครื่องมือทำมาหากินนะครับ สนใจก็ลองศึกษาดู ปัจจุบันฟอร์ดก็เริ่มหายากแล้ว เพราะว่า น่าจะเป็นนิวฮอลแลนด์ครับทุกวัน ผมชอบเสียงครับ เสียงเขานี่ทรงพลังมาก ตั้งลำได้ก็ จัดเต็ม มาแล้วพี่น้อง พลังเสียงนี่มันกระหึ่มครับ โอเคครับเริ่มตัดตรงนี้ รู้สึกว่าจะ จะจะไม่เสมอกันครับจะฝั่งนี้จะเสร็จก่อน แล้วก็เก็บขอบ เก็บขอบอีกที่จบครับ เออ ผมวิ่งตามฟอร์ดประมาณ ยี่สิบนาทีก็ได้กำลังน้องนะได้กำลัง เหงื่อออก ผมจะ เหงื่อออกเยอะครับ ทำให้มีกำลัง อ่ะ ตามท้ายไปเลยน้อง พันเจ็ดครับ เหงื่อเข้าตาพี่น้อง โอ้ย แสบตาดิมาดิ เดี๋ยว เช็ดเหงื่อก่อนครับ ไม่ว่ากัน ก็ ค่อนข้างจะทุ่มเทคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน นิดหน่อยครับ ห้านาทีก็จบแล้ว บาทอีกสองรอบครับ ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์ ตลาดแท็กเตอร์ชลบุรีจัดให้ อ่ะ ปลาแอนกดแล้วครับ สองร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ไม่มีสายเข้าอีก อ่ะโอ้ เอฟ ซี โทรมาครับ สงสัยจะเห็นว่าต้องการเทรลเลอร์ ไม่แน่ใจ เรียบร้อยพี่น้องโรงเรียนจีนนี่ โอ้สี่ไร่มั้งวิ่งนี่ เดี๋ยวแกจะต้องเก็บขอบ เดี๋ยวตามไปใกล้ๆครับ อ่าตั้งลำพี่น้องเก็บขอบครับ เก็บขอบเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้ไถ กับ FORD หกหกหนึ่งศูนย์ สองเพลา เก็บตกก็เสร็จครับ โอ้ผ่านเจ็ดนี่เร็วเหมือนกัน เออ เจอไปสองคลิปพี่น้องเอ้ย <laughs> หอบรับประทานเลยชาติเจริญทรัพย์ อ่ะแกถอยเอาครับ ถอยเอาจะจะดีกว่า เดี๋ยวผมจะอยู่บนคันนาดีกว่า จะได้เปรียบพี่น้อง อ่ะ มาแล้วครับ ฟังเสียง ฟังเสียงท่อพี่น้อง โอ้ เออฝุ่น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  ลบฝุ่นก่อนพี่น้อง อีกรอบหนึ่งครับ นี่ ประมาณสี่ไร่ครับเนี่ย โอ้ เมื่อเช้าแกเล่นมาจากนู่นครับ ก็ อีกสามเดือน เกี่ยวครับพี่น้องดูรถเกี่ยว มาแล้วครับ ส่งไกลหน่อย อ้อ เก็บตกพี่น้องเก็บตก สนใจก็ดูได้ครับเพจ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์จัดให้ โอเคเรียบร้อยขอขอบคุณป้าแอนครับคนขับ ที่ให้ผมมารีวิว Ford หกหกหนึ่งศูนย์ สองเพลาแปดสิบแรงม้า ไถพันเจ็ด ไร่ละ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับคันนี้ซื้อเก่านอกมาจาก ตลาดแทรกเตอร์ชลบุรีครับ ก็ขอให้ มีงานเยอะๆนะป้าแอน มีงานเข้าเยอะๆวันละยี่สิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่นะครับ ก็ หักค่าใช้จ่ายก็พออยู่ได้พี่น้อง มีงานแค่เดือนเดียวก็จบแล้วครับจอดรถไถ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ